จะพิสูจน์นะครับ
นิ่งไหมทำจิตนิ่ง
ว่าน้ำมนต์เรามีพุทธคุณหรือเปล่าโดยใช้ท่านพระสงฆ์เป็นคนรับนะครับ
นี่น้ำมนต์เรา
อาจารย์ครับเชิญเลยครับ
พระจะรับง่ายครับเพราะว่าเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรม
เอาถือ
รู้สึกอะไรไหมรู้สึกพยักหน้า รู้สึกไหมท่านรู้สึกว่า
จะเบา
เบาใช่
เบา
ใช่เบา
ถู
รู้สึกหนัก
ผม ถึงสัมผัสได้
กนะฮะลองดูถูกต้องเลยแสดงว่าภาษาท่านรับได้ถูกอันนี้ของพวกผมมา รู้สึกยังฮะ
แรงกว่า
รู้สึกไงท่านรู้สึกไงครับ
นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าเราแจกน้ำมนต์เนี่ยเราควรแจกที่มีพุทธคุณแรง
วันนี้ก็มีญาติโยมนะครับอาการไม่ดีนะครับถูกส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ อาจารย์หนุ่มนะครับแล้วก็หลวงพี่ก็ จะร่วมใจกันช่วยนะครับโดยเชิญพุทธมนต์นะครับพุทธคุณนะครับใส่ในน้ำนะครับน้ำที่มีอย.นะครับ เหล่านี้นะครับ พร้อมทั้งสมเด็จ108องค์นะครับ วันนี้เราช่วยคนแบบ สมัยพุทธกาลนะครับ เอาน้ำพุทธมนต์นะครับ ไล่มานะครับและจะเริ่มพิธีกันแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำพิธีนะครับตอนนี้ธูปเทียนพร้อมแล้ว อาจารย์หนุ่ม เพ่งกสิณแล้วนะครับ ส่วน หลวงน้องก็เริ่มสวดชินบัญชรแล้วนะครับ
Iti